สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
เหมา 353 บาท ดูได้ทั้งเดือนมกราคม แต่ถ้าซื้อเฉพาะรอบค่ำนี้นะครับ EP ที่ 10 ค่ำนี้แล้วนะครับ หมอลำใจเกินร้อยเต็มวงบวกแอนอรดีเต็มวงนะครับ แอนอรดีก็เสียวงมากมื้อนี้ก็ 305 ถ้าซื้อเฉพาะรอบนี้ก็คือ 124 บาท ถ้าเหมาทั้งเดือนก็คือ 353 บาท กดลิงก์ที่ปักหมุด ใครที่ยังเข้ากลุ่มไม่ได้นะครับ ผู้ใดยังเข้ากลุ่มบ่ได้ พี่น้องส่งมาเฟซส่วนตัวผมก็ได้ อันนี้เดี๋ยวเฟซส่วนตัวผมเด้อ ไปขอได้ครับ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มครับ ผมมีเวลาอยู่มื้อนี้นะครับ พี่น้องสิได้ฟังเพลงของอุ้ยอรุณีนะครับ เพลงซิงเกิลแรกของเพิ่นก็คือบ่เคยลืมนะครับ มื้อนี้ก็สิให้โชว์เทิงเวทีนะครับ แล้วก็เพลงแฟนจ๋า อาร์ต อัธชัยสิเป็นผู้ฮ้องเด้อมื้อนี้เด้อ โชว์แฟนจ๋านะครับ น้องอาร์ต อัธชัยจะเป็นคนร้อง งานฟรีครับผม มาเด้อ หน้าเวทีเบิ่งฟรีครับผม แต่ว่าในออนไลน์สนับสนุนแน่ 124 บาท สำหรับรอบนี้นะฮะ หรือเหมาไว้ทั้งเดือนครับ 353 บาท กดลิงก์ที่ปักหมุดครับ ส่งมาเฟซส่วนตัวผมก็ได้ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มครับผม เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มนะครับ กำลังตรวจสคริปต์ ถูกต้องแล้วครับ รอในกลุ่มแล้วครับผม สู้ๆ ครับ พ่อเต้าแฝด โอ้ย ตาตูบตาบวม บ่ได้นอน แต่ว่าก็นอนบ่หลับ ถึงเวลาต้องเฮ็ดงานแล้ว กดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วส่งสลิปมาที่เฟซส่วนตัวผมก็ได้นะครับ หรือส่งไปที่แอดมินตามลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ด้วยก็ได้นะ ตามลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ก็ได้ครับผม หรือพี่น้องสิทักมาเฟซส่วนตัวผมก็ได้ อันนี้เด้อ เฟซส่วนตัวผมพิมพ์คำว่าผู้กัน ปุริสายเนี่ย เห็นว่าผู้กัน ปุริสายตรงนี้นะครับ ก็ส่งข้อความมาหาผมได้เลยนะครับ อินบ็อกซ์มาได้เลย เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มครับ ตอนนี้อยู่ในกลุ่มประมาณ 3,000 คนแล้วครับพี่น้อง อยู่ในกลุ่มประมาณ 3,000 คนแล้วครับผม เหมาแล้วค่ะ ขอบพระคุณครับ ครับผม นี่มาแล้วพี่นวพรนะครับ 124 บาท ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับ ใครยังไม่เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ แล้วก็ส่งมาทางอินบ็อกซ์เฟซส่วนตัวผมก็ได้ครับผม ส่งมาตอนนี้เด้อ ถ้าค่ำมาเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับ ค่ำมาเดี๋ยวสัญญาณโทรศัพท์มันก็สิ พอคนมาหลายสัญญาณมันก็สิบ่ดี ผมไปเห็นโพสต์ของอาจารย์สายฝน มนต์สวรรค์ ผมก็เลยมีความอยากมาอธิบาย อาจารย์สายฝน มนต์สวรรค์เพิ่นโพสต์แบบนี้ครับ กว่าจะเป็นศิลปินหมอลำให้คนรู้จักหรือโด่งดังเป็นที่ยอมรับของแฟนคลับมันใช้เวลาและบุญวาสนาของแต่ละคน ถ้าดิ้นเกินไป ก็อาจจะไม่มีจุดยืนเลย อันนี้คือผมเห็นอาจารย์โพสต์ ผมว่ามันเป็นข้อความที่ดีครับ ผมก็เลยอยากมาขยายความนะครับ ผมก็เลยอยากมาขยายความ อาจารย์บอกว่ากว่าจะเป็นศิลปินหมอลำให้คนรู้จักหรือโด่งดัง เป็นที่ยอมรับของแฟนคลับมันต้องใช้เวลา อันนี้ถูกต้องครับ มันเริ่มต้นจากตัวเราเลย เฮาคิดที่สิก้าวเข้ามาอยู่ในจุดเนี่ย บางทีเฮาอยู่ทางนอก เฮามองเข้ามา เฮาอาจสิคิดว่า โอ้ มาเป็นหมอลำแล้วมันดี มันได้ มันสวยงาม ผู้อื่นได้ เฮาก็ต้องได้ อันนี้คิดแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณต้อง อันดับแรกเลย คุณต้องทำความเข้าใจเลยว่า ลักษณะของการใช้ชีวิตที่จะมาอยู่ในวงหมอลำเนี่ย บริบทมันต้องเป็นยังไง เราอะจะต้องทำการบ้านกับตรงนี้ก่อนนะฮะ สิ่งที่สำคัญเลย การใช้ชีวิตในวงหมอลำเนี่ย กับการสร้างผลงานเนี่ย ความอดทนนี่ 50-50 เลยครับ มันต้องสู้ไปพร้อมๆ กัน เราอาจจะเก่งบนเวทีอย่างเดียว แต่ใช้ชีวิตหลังเวทีไม่เป็นเราก็ไม่รอดนะครับ เฮาสิคิดว่าเจ้าของเก่งแล้วเราร้องเพลงเก่ง เราเสียงดี แล้วเราต้องมีโอกาสทันที มันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันครับผม อันนี้บ่ได้ว่าวงผมเด้อ แต่ว่าหมายถึงผมเห็นอาจารย์สายฝนเพิ่นโพสต์ ผมก็เลยมาอยากขยายความในมุมมองของผม เพื่อมันอาจจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ คนที่อยากเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนี่ย บางคนสิคิดว่าเจ้าของเสียงดี หรือมีความสามารถสูง ยุคใหม่ คนรุ่นใหม่เข้ามาแล้วจะได้รับโอกาสทันที มันก็มีครับ มีนี่คือเขาฟลุกละ เขาดวงดีละ อาจจะมีบุญวาสนา บุญนำพาวาสนานำส่ง ก้าวเข้ามาก้าวแรกก็ปังเลย แต่เฮาสิไปคาดหวังนำดวง นำศีล นำชะตานี่มันบ่ได้ครับ เฮาสิไปคิดว่าชีวิตกูต้องสำเร็จด้วยเพราะโชคช่วย อย่าไปคิด มันต้องตั้งต้นด้วยการทำความเข้าใจก่อน ว่าเราจะอยู่ได้หรือเปล่า เฮาสิอดทนได้บ่กับการที่ต้องสร้างผลงานทั้งด้านหน้าเวทีด้วย พัฒนาฝีมือการแสดงของเราด้วย และการใช้ชีวิตหลังเวที การจัดการตัวเอง ความคิด ความรู้สึก มันสัมพันธ์กันไปหมดครับ อาจารย์เพิ่นโพสต์ได้ดีอีหลีครับ บางคนเห็นเข้ามาในวงการหมอลำแล้วประสบความสำเร็จเลย อันนี้ คือเฮาก็อย่าคิดว่าเฮาสิสำเร็จคือเขาเด้ เพราะว่าดวงวาสนาชะตามันบ่คือกัน แต่ว่าสิ่งที่มันแน่นอนที่สุดคือการที่เฮารัก ใจเรารักจริงๆ นะฮะ แล้วเราพร้อมที่จะสู้จริงๆ ถ้าเฮาคิดว่าสิปักหลักกับอาชีพนี้ เราจะเข้ามาฟันฝ่าปัญหาอุปสรรค เริ่มจากปัญหาแรกเลยคือปัญหาความคิดของเราเองนี่แหละ เฮาต้องครองสติปัญญา แล้วเฮาต้องโฟกัสให้มันถูกจุด แล้วก็ฝ่าฟันไป ต้องสร้างผลงานอยู่ตลอด พัฒนาฝีมืออยู่ตลอด สมัยนี้ยิ่งง่ายกว่าสมัยก่อน ในยุคก่อนที่ไม่มีโซเชียล สมัยนี้สร้างโตตนได้ง่าย เพราะว่ามีโซเชียล มีการนำเสนอ มีช่องทางการนำเสนอที่มันเท่าถึงกันหมดเลย บ่คือแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ต้องได้ออกทีวี ต้องได้มีเพลงเป็นของตัวเอง ต้องได้มีคนมา ต้องได้มีนายทุนมาพาไปออกวิทยุ ออกทีวี ไปขอขึ้นเวทีนะฮะ แต่สมัยนี้สามารถโปรโมทตัวเองได้ แต่เอาความสามารถที่แท้จริง บ่แม่นว่าเอาเสน่ห์หรือเอาความสวยความหล่อมาดึงดูดนะ เพราะว่าคนสมัยเนี่ย มันก็ได้แหละ การที่เราเอาความสวยความหล่อหรือเอาเสน่ห์ทางการพูดมาดึงจิตดึงใจคนให้ชื่นชอบ แต่ว่ามันไม่ถาวร มันบ่มั่นคงครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผลงาน เฮาต้องทำความเข้าใจ เฮาต้องมีใจรักจริงๆ แหละนะ การสร้างผลงานนี่ก็สำคัญ และการใช้ชีวิตหลังเวทีนี่ก็สำคัญเช่นเดียวกัน เจ้าสิอดทนได้บ่นะ โดยเฉพาะการเข้ามาอยู่ในหมอลำหมู่นี่มันต้องรอคอยเด้ เพราะว่าบางเทื่อการเข้ามาเนี่ย สิให้หัวหน้าเพิ่นไว้วางใจ ให้หน้าที่เลย มันก็เป็นไปไม่ได้ หัวหน้าเขาก็ต้องดูแหละว่า หนึ่ง ศักยภาพมีแค่ไหน สอง ความเชื่อใจไว้วางใจต่อกันมีแค่ไหน เครดิต ความรับผิดชอบ ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นก่อน บ่แม่นว่าเจ้าคิดว่าเจ้ามาปีแรกเจ้าสิได้รับโอกาสเลยนี่ มันก็เป็นไปบ่ได้ หัวหน้าเขาก็ต้องเบิ่ง เขาลงทุน เขาทุ่มเททุก เขาสร้างวงมาแต่ละวงเนี่ย กว่าเขาจะยืนหยัดได้เนาะ เขาบืนบกบืนบากมาเส้นทางของแต่ละวงแต่ละคณะ เขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะ เจ้ามีความรับผิดชอบให้เขาเห็นไป เจ้ามีความอดทนให้เขาเห็นหรือยัง ก่อนสิคิดว่าเขาบ่ให้โอกาสนะครับ มันต้องค่อยเป็นค่อยไป นะฮะ แล้วที่สำคัญเขาก็มีคนที่อยู่ประจำวงที่สู้มากับเขาอยู่นะฮะ เขาก็มีลูกน้องคนที่อยู่นำเขามาอยู่ก็มีคนที่พิสูจน์กันมาแล้วที่เขาไว้ใจกันอยู่แล้ว แล้วก็สร้างผลงานมาด้วยกัน อันนี้คือเขาก็ต้องบอกไปตามความจริงว่ามันก็ต้องเอาคนส่วนนี้ไว้ก่อนนะฮะ คนใหม่เข้ามามันก็ต้องพิสูจน์กันให้เห็นบ่ว่าเข้ามาใหม่แล้วต้องได้เป็นนั่นเป็นนี่ คันบ่ได้เป็นแล้วน้อยอกน้อยใจ คุณยังไม่ถึงไหนเลย คุณน้อยใจแล้ว อันนี้บ่ได้เว้าถึงวงผมเด้นี่ ผมคิดว่ามันกำลังมีประเด็นอยู่นะฮะ ผมก็เลยแบบเห็นอาจารย์สายฝนเว้า เห็นอาจารย์สายฝนเพิ่นโพสต์นะครับ ผมก็เลยออกมาขยายความเนาะ เพื่ออาจสิเป็นประโยชน์กับน้องๆ คนรุ่นใหม่ที่สิเข้ามา ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินนะครับ คุณนายป้าตุ๋ย กดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มครับผม เดี๋ยวผมจะตอบคำถามที่คุณนายถามนะครับ ตอนนี้ผมกำลังพูดเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะน่าฟังอยู่ ฟังผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ในสิ่งที่ผมพูดนะฮะ เข้ามาคนละเทื่อก็ถามคนละรอบ มันก็บ่ชนะที่สิตอบคำถามบางอย่าง เฮาก็ฮู้จักอยู่ดอก บางสิ่งผมคิดว่าทุกคนรู้แต่ก็ถามเฉยๆ อย่างเช่นแอนมาไหมนี่ หมู่เจ้าตาบ่มื่นที่เขาประชาสัมพันธ์มาเป็นเดือนแล้ว โพสต์ทุกเช้าเขาต้องโพสต์คิวงานเขาก็มีให้เห็น มื้อเช้าเขาก็โพสต์โปสเตอร์แอนบอย มื้อนี้อยู่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น คิวงานเขาขึ้นบอกล่วงหน้าเป็นเดือน ฮู้อยู่แต่ว่าหังถาม กำลังสิเว้าเรื่องที่มันเป็นตาฟัง เรื่องที่สิมันเป็นประโยชน์นี่แหม ข่อยบ่ได้นอนเด้นี่ ข่อยก็อยากออกมาเว้ากับหมู่เจ้า มาเอิ้นหมู่เจ้าเข้ากลุ่ม กดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่ม มีหยังถามข่อยสิไปตอบในกลุ่มทั้งหมดเลย นี่มีคำถามอีกแล้วนี่ อันมื้อเช้าซ้อไปไสซ้อ คือบ่ได้ไปทำบุญนำ คืออย่างนี้ เมื่อคืนนี่หมู่ผมเล่นอยู่บุรีรัมย์แม่นบ่ แล้วทีนี้ ผมก็มีแผน มีแผน บ่แม่นแผนเนาะ ว่าสิมาทำบุญอยู่แล้ว ยกเสาเอกเสาโท ทางวัดเพิ่นก็โพสต์เป็นเดือนแล้ว บ่แม่นวัดเป็นคนกำหนด แต่ว่าคือ คือบ่มาก็ได้ แต่ผมมา กะส่ำแอนมา ผมกับแอนก็เป็นคนเดียวกัน บ่มา บ่ไปนำกันทุกงานก็ได้ดอก ผู้หนึ่งก็เฮ็ดงาน แอนเขาก็ทำงานคอนเสิร์ตมีทุกวัน แล้ววันนี้ก็ต้องมาอีก ก็ต้องให้เขาไปนอนพักผ่อน ใครก็สิเมื่อยนำกันทั้งสองคน ผมก็เมื่อยอยู่ แต่คันผมบ่ไปมันก็บ่คือแหม หมู่ผมเฮ็ดงานเด้ เฮ็ดงานกลางคืน ยามเว็นนี่คือคันมันจำเป็นเนี่ย ก็อย่างเช่นงานวันนี้ลงเสาเอกเสาโทมันจำเป็น ผมก็ไป แต่แอนบ่ไปก็ได้ เพราะว่าแอนต้องเก็บแฮงมาทำงาน เข้าใจบ่ นี่คันผมตอบจังซี่ก็สิหาว่าเฮาเว้าบ่ม่วนเด้บาดนี้ สิหาว่าเฮาเว้าบ่ม่วน ไม่ตอบก็ได้หรอก เป็นศิลปินอย่าตอบโต้ ห่างเทื่อ ห่างเทื่อข้อยก็บ่อยากบอกว่า กำลังสิเว้าแนวมันดีมันงามไปก็เลยสิสูนเด้บาด ข้อยนำหาลาวบ่พ้อไสล่ะ ลาวคอมเมนต์อยู่ไสล่ะ กดลิงก์ที่ปักหมุดดูนี่ ซื้อบัตรกลุ่มปิดซอยข้อยจักรอบดูนี่ ถามนี่ เว้าฮอดไสล่ะบุ แนวเป็นตาเว้า